ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็ เซียนนาดีก็เดินทางมาตามต่อหวย รัฐบาลไทยนะครับ ของรอบที่แล้วของปู่ กู่แก้วเขา <coughs> ตัวกลับนะครับก็คือ50นะครับ ส่วนเลขออก605นะครับ ก็รอบนี้ก็ถือว่าแม่นคักของปู่ครับเขาเต็มๆนะครับ ส่วน ตัวเด่นของปู่ก็70นะครับ7007ก็รอบนี้เราก็เข้าไปตามตัวเลข รัฐบาลไทยนำปู่ต่ออีกเด้อครับเด้อ ปู่กู่แก้วเด้อครับเด้อมาฮอดเล่าแล้ว มาเบิ่งกัน สร้างหอระฆังคืบหน้าไปฮอดไส เลขปู่บ่เข้าครับคันหัวก็มาเข้าคันปู่เข้าตะดนนี่มาตลอดนี่หอระฆังปู่นี่แล้วแล้วครับ มาเว้นไว้อยู่หลายงวดครับเลขรัฐบาลไทยของปู่ก็ได้ ครับรอบนี้ เราก็เข้าไปติดตามเบิ่งนำกันนะครับส่วนตัวเลขแนวทาง ของปู่ที่เป็นตัวใดเราก็เข้าไปชมนำกันครับ ครับเบิ่งปู่อยู่บ่ครับ <coughs> เอ้าปู่อยู่อยู่ต้น <laughs> ก็ได้กั้งไหมปู่
ฝนตกเว้ย
ตกแห้งขนาดเมื่อวานเห็นบ่
โอ้โจ้โจ้ ลูกหลานมายามพอเราแข่งฝนมา
โอ้
ตะเวียง
โอ้มาแต่พุ่น ครับก็เบิ่ง
เต็มกันคืออยู่นี่เลย
หอระฆังไปนำกันครับ ก็ สร้างบ่มาติปู่มื้อนี้ ฝนตกเนาะสวย สวยจักหน่อย สร้างค่อยสิมา องค์ปู่พญานาคโอ้ยยามใดสิแล้วเนาะ เขาแตกสามตัวพุ่นบ่จั่งค่อยสิแล้ว ครับความคืบหน้าของ หอระฆังครับก็ยัง ติด เพิ่นเอิ้นติดหยังกะ ติดลวดลายอยู่ครับติดลวดลายแล้วก็ ตกแต่งนะครับตกแต่งก็ส่วนมุมก็ ยังแต่ พันนี้แล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเด้อครับเพราะว่า เป็นตกแต่ง พญานาคเศียรพญานาคแล้วก็ ตกแต่งช่อฟ้านะครับตกแต่งช่อฟ้า ครับเขาไปเบิ่งตัวเลขปู่นำกันครับ ครับกราบนมัสการครับปู่
เจริญพรเป็นอะไรมีคนโศกคนหมานบ่
อันนี้เอาปู่ไว้รถเด้ออันนี้เอาไว้รถครับบ่
ใช่ เอาไว้เลยเนาะบ่ให้เห็นแล้วเนาะเอาไว้
เลขอันรอบนี้ปู่เฮ็ดยังครับเลขรอบ
ยังบ่ทันได้เฮ็ดแต่แหละบ่ทันได้เฮ็ดหยังมัน ยังนั่นอยู่อยาก ได้
ได้แต่เลขความฝันนิมิตฝันปู่เด้
คนนิมิตฝันจังซี่สิเว้าให้ฟัง มันอันนั้นน่ะ ฝันว่า ผู้ที่เลขออกแล้วรถคันนี้ก็ไฟเปิดไฟบะมะมะมะบ่แม่นฝันเด้อันนี้ได้ของจริงก่อน
โอ้ ครับ
นอนยามมื้อแลงมาแล้วฝัน ว่าไปซื้อรถ มาใหม่ ซื้อรถแบบรถเดือนสกาวคันหน่อยฮะ
โอ้
คันน่ะมันแพงหั่นน่ะ
ครับ ครับอันซุ่มคันนั้นคือจั่งเขาขี่ม้าลงอัน
คันขาวหั่นเด้คันขาวหน่อยหั่นน่ะ
YouTube ดินครับ ครับ
คนรถยี่ห้อหยัง
ครับมิตซู อันนั้นแต่ว่าของปู่นั่นจะบ่ได้จำยี่ห้อแม่นบ่
บ่จำยี่ห้อเล็บแบบเดียวกัน
โอ้
รถมาจอดนี่ล่ะนี่ มาจอดเทียมกันเลยกับรถขาวนี่กับรถตู้นี่
มาจอดนี่เลย ครับ
ก้นก็ท่อกันจอดท่อกันว่าท่อไป
อืม
บ้านนี่รถ ซื้อมาราคา940,000
940,000
แม่นซื้อเงินสดเลย940,000ข้อยก็บ่จักว่าเอาเงินมาจากไสคือความคิด
โอ้ย สาธุแม่นแม่
แล้วเรามาจอดนี่รถมารถ จอดเรียบร้อยแล้วก็มาซอกเบิ่งทะเบียนรถบัดมาลูบเบิ่งก้นรถหั่นลูบก้นรถใหม่หั่นแหม
ครับ
รถมีผู้หนึ่งมาเว้าหั่น
วางได้บัด
จะซอกหยังปูว่าซั่นซอกหาหยังว่าซอกเบิ่งทะเบียนรถใหม่นี่น่ะมันอยู่ไสวะมันคือว่าบ่เห็นว่า
ครับ ครับ
นี่เด้นี่เด้ว่าซั่นรถสี่สิก้นรถหัน
เอาคันซี้ใส่คันนี้
494หั่น แม่น นี่สิไปซอกที่หยังว่าซั่น้
โอ ย
สี่ก็ตัวใส่เลข4994หั่นล่ะ
ครับ
สี่ใส่ก็ตัวเลยสี่ใส่4994หั่นเลย
ครับนิมิตฝันปู่
ความนิมิตอันนี้หันบ่แม่นเลขเก่งเลขนั้นดอก
ครับ แต่ว่าซื้อรถคันใหม่มาแต่ว่าบัดมาชี้แผ่นป้ายทะเบียนมาชี้ทะเบียนคันนี้
แม่น แม่น
โอ้ย
จอดเฮียงกันอยู่นี่เด้อันนั่นเด้อัน
ครับ
โยมไหม
ครับ
เช่นเดี๋ยวจอดโฮมอยู่นี่คอยรถ
โอ้มาจอดเที
หา จอดเทียบกันเลยว่า
ยบคันนี้
รถซอกหาคนรถหั่นน่ะซอกอยู่นี่ซอกหาทะเบียนรถหั่นน่ะ
ครับ ครับ
โยมลงมาว่าปู่ซอกหยังว่าซั่นมาซอกเบิ่งทะเบียนรถใหม่นี่นะมันอยู่ไสบ่มันคือบ่เห็นรถ
ครับ เอ อ
เขารถซี่ใส่หัน
ครับชี้ใส่แผ่นป้ายคันนี้
นี่94นี่ล่ะ94 เนี่ยปู่สิซอกหาหยังว่า
โอ้ย ครับฟังไว้เด้อ FC ครับฟังนิมิตฝันปู่เด้อ
ราคาซื้อ
ครับ
940,000ราคาซื้อเงินสดเลย
ราคาซื้อ 940,000
แม่นราคาซื้อ940,000นี่ยังเขียนไว้อยู่ฝันบ่แม่นสิ โอ้ฝันอี
ครับนี่ล่ะมานำแนวทางให้พี่น้องเฮา
แต่ว่ามัน
รอบนี้เด้อให้ได้เฮ็ดได้สร้างซอยปู่ให้มันแล้ว คันมันสิแม่นตัวนี้อีหลี ครับรอฟังปู่เขียนเป็นตัวเลขให้เบิ่งครับว่ามันสิเป็นตัวใดครับ
นั่นแหละ
ครับนี่เด้อ
940,000
นี่เด้อครับ FC
ซื้อเงินสด
เบิ่งไกลๆครับ นี่เลขนิมิตฝันปู่
บาดมาซอกเบิ่งทะเบียนน้ำก้นรถบ่มีรถโยมรถเว้าซี่ใส่94หั่น
ครับ
ซี่บอกพร้อมเลย94นี่นะ
โอ
ปู่ว่าซั่น
้
เลขหั่นน่ะโอ้อันทะเบียนรถ
เลข
เลขรถหั่น
อืม
ฝันอันนี้
แม่นแท้แล้วเนาะปู่เนาะบัด
ความฝัน
ครับ
จากแม่นบ่แม่นก็ให้พิจารณาเบิ่งแล้วครับ
นี่ปู่มันมาเข้า
ความฝัน
<laughs> นี่ละมองผมมันแห้ง
ก็จังว่ามันก็จังว่าอันนั้นแต่ว่า เลขตัวนี้คำว่าเขาตำหลายแบบนี้รีบซื้อไว้แน่
ครับ
อันแท้ เลขนะ จังว่า คำเลขนี่แต่แท้หันเลขเก่งหันนึกไว้ซื่อๆหัน
ครับ
ตัวเดียวหันมันสิมีสองเด้
มีสอง
แม่เลขวิ่ง
เอาเลขวิ่งมีสองก็นี่แล้วปูน
ก็เว้าพื้นแต่บ่หันได้เฮ็ดดอก
นี่ อันร้านนั่นเฮ็ดไว้อยู่นี่มันตรงกัน
บ่หันได้เฮ็ดแต่ว่าอย่าเฝ้าอันนั้นจะว่า
ไป <coughs> บ่ทันเฮ็ดก็อย่าว่าแต่ลูกได้เรียกความฝันปู่แล้ว
เรียกความฝันนี่ มาปู่ว่ามั่นใจอยู่ว่ะคำว่าบ่อันนั้นคำฝัน บ่ฝันอันนั้นหวะเนาะ
ครับ
ฝันซื้อรถใหม่มาจอดเฮียงกันลอยซ้อยเลยเด้บ่ได้ว่าก้นลื่นก้นหยังดอกท้อกันติด
อืม
ก้นมันก็ได้จอดนี่แหละนี่ล่ะ
จอดก็มาจอดเทียบคันนี่แหละติ
เทียบกันเลยว่าขาวคือกันนี่ รถหัน
ครับ
แต่รถแบบรถเดือนสกาวขั้นขาวขั้นหน่อยล่ะรุ่นใหม่ล่ะ ซื้อ940,000ว่าซั่น <coughs> ซื้อสดเลย
โอ้ยซื้อสดติปู่
แม่น <coughs> รถมาซอกเบิ่งทะเบียนรถสนะจอดรถจอดหยังแล้วเรียบร้อยแล้วเรามาลูบเบิ่งก้นรถทะเบียนรถหั่น
ครับ
ซอกเบิ่งแล้วงบอยู่โยมเราว่าปู่ซอกหยังว่าซั่นซอกเบิ่งทะเบียนรถใหม่นี่น่ะมันเป็นจังไดว่ามันอยู่ไสนี่ว่าเด้นี่เด้ว่าซั่นซี้ใส่พุ่นตัวเก่าพุ่น ซื้อใส่
อืม
ซี้บอกความเด้
บัดซี่เพิ่นมาซี่ใส่รถคันเก่า
แม่น94นี่นะว่าซั่นมันเว้าจนออกปากแบบนี้แล้วเว้าง่ายเว้ย
อืม
<laughs> ตัว94เนี่ยตัว
ครับ
49ของเราปู่กลับไว้ซื้อเพื่ออันนั้นซื้อมันซี้ใส่94คักๆเด้บ่แม่น49เด้
อืม
แต่ว่ามันหัก กลับไว้แล้ว
940,000
แม่น
อัน เอาศูนย์ใส่นำอยู่บ่ปู่
บ่จะสิไปเอานี่ละเอาตัวมันซี้ใส่ให้นี่ละโลดนะมันก็ตรงกันละนะ
เอาแต่เก้าสี่เนาะ ครับ 940,000 เนาะ ครับ
อย่าสิไปมันหลายคู่หลายข้ามแล้วเลขฝัน
ปู่ฝันว่าได้ซื้อรถราคา940,000ก็ฟันคู่เดียวไปแล้วเนาะปู่เนาะ
คู่เดียวโลดเขาก็เขาบ่เขาแล้วก็ยาเลขฝันเนาะ
ครับ
มาเอาบ่ได้รับรองป้องประกันนะว่าความฝันความนิมิตให้ฟัง
โอ้ย ครับ
เอามันก็บ่เคยฝันแปลกบัดนี้รถก็พัดเปิดไฟอีกได้มามื้ออัน นั่นเลขออกแล้วยามมื้อแลงขึ้นมาหั่น
ครับ
จักเป็นไงโตปุ๊บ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 รถก็เปิดเทื่อใดถือคู่เทื่อใดเปิดเทื่อนั้นก็ 19เหรอเด้
อืม ครับ
519เหรอเด้ เปิดเทื่อนึงก็96นะ
ครับ
ว่านี่มาเปิดอีกบัดนี้ยามมื้อแลงมาแล้วนอนฝันซั่นนะ โอ้ยฝันต้องงวดพร้อมไหนนี่เด้ ขึ้นเลขออกเด้เลขออกแล้วยามมื้อแลงมาได้นะ จนได้ลุกเขียนว่าโอ้จะเป็นคักเถอะเนาะว่าคิดว่า
อืม
คำโยมโทรมาเอาก็สิบอกตัวนี้แล้ววะคิดว่านี่
โอ้ยนี่หลวงปู่มันเขียนเขียนเขียนเลยเหรอนี่
นี่คำเป็นเลขกันนะเด้อ
ครับ
นี่คำเป็นเลขกันนะมันสิเป็นจังซี่ ก็สิเป็นเลขคำนวณได้แต่กาเบิ่ง
นี่ติ ครับ
เลขปูนี่
โอ้นี่ติ นี่ติปู่
กาเบิ่งสิ กาเบิ่งซื่อๆได้ว่างๆไว้หน่อยเดียวนี่
แม่นแม่นนี่ละนี่ละร้านสิ
เนี่ย มันต้องมานี่นะคิดว่าแนวทางมันเฮาเนาะ
ครับครับ
เฮาอยากเบิ่ง อันนั้นอันนี้ตัวใดมัน ตายตัวใดมัน มาได้มาบ่ได้หั้นนะเฮาอยากเบิ่งจังซั่นยังอยากปล่อยหั้นนะ
ครับ
แต่วิ่งนี่มันสิวิ่งสองอยู่แล้วล่ะเลข
อืมเนาะ มาท่วมครับตัวเด้อปู่บัดนี้
เอาไป คำตีทั่วก็สิวิ่ง2กับ9เท่านั้นเลข
ครับ
มันสิไปกันแต่ก็วิ่ง2กับ7เลย แต่ว่าอันนี้เว้าอันบ่ทันได้ว่างดอกบ่ทันได้ว่างอันนี้ฮะ แต่เลขฝันนี่มีฝันนี่โม่ฝันคัก อาจจะฟังเอาเด้อญาติโยมเอ้ยเป็นจังไดให้พิจารณาเบิ่ง
ครับโอ้ยญาติโยมมันฟังเอาเด้อ FC ก็ได้
แล้วมันก็
เลขบ่หลายหางครับสำหรับตัวเลขปู่
อีก คำมันได้เข้าจังซี่แหละรอมึงเด้อ
ครับ
บ่แม่นสิให้กันคำมันเข้าจังซี่มันสิเข้าตลอดงวดนี้ก็ต้องเข้าอีก
ครับ
นี่ว่าบ่เชื่อลองมึงโลด
แม่นผมว่าเลขปู่เริ่มกลับขึ้นมาอัน
คำเข้าชุดนี้นี่ชุดนี้ก็สิเข้าอีกเลขเดี๋ยวปล่อยเลขคำนวณนี่
นี้อีกแล้ว ครับ
เข้าโลดคู่นึงเลยสิปล่อยคู่เดียวคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ
แบบอัน อยู่ที่ก็แบ่งครึ่ง
ครับก็นี่
เย้เลยซะ
รอบที่แล้วนะครับเลขปู่
นี่ล่ะรอบผ่านมานี่ล่ะ
ปู่ฟันให้ 570นะครับมันผิดตัดเลข7ตัวเดียวครับคันแม่น560นี่เขาเลขโตดพร้อมนะปู่เนาะ
ก็ตัวได้แล้ว
คันตัวนี้เป็น6ก็แฮงเทิงบนเทิงล่างเนาะปู่เนาะ
ก็แม่นนั่นแหละ
ครับปู่ก็วิ่ง7กับ0ครับ
แม่น
ปู่มาจับคู่ให้ก็570 70 50กับ 75แม่นครับ
ก็ให้กลับเอาก็จะ เล่นหกประตูกันบอกว่า
แม่นครับ ส่วนเลขล่างของปู่นี่ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ41นี่เพราะว่าเลขออก
บน 16
โอ้เลขออก16เนาะผมขอ
คำจับว่าคำวิ่งคำสองตัวก็สิใส่หนึ่งนั่นแหละเพราะเลขมันเก่งหนึ่งอยู่แล้วนะ
ครับ แม่นครับ
เลขเนี่ยเห็นบ่ มันจะไปอยู่
โอ้ก็ถือว่าเขาเด้อครับเลขปู่นี่เขาเต็มๆนะครับ
เต็มมันเลยเนาะ
ครับเต็มๆเลย 50 นี่เพราะว่าเราก็ต้องไปกลับอยู่แล้วนะครับ
บ่เต็มที่ได้เลยเนาะ เลขคู่เดียวเนาะบ่ให้เป็นล่างซ้ำให้เป็นบนอย่างเดียวเนาะ
ครับ ครับ
แต่อันนั้นก็
รอบนี้เอาแต่เลขความฝันปู่ก่อนครับเลขนิมิตฝันปู่เดี๋ยว
เอาเลขความฝันก่อนเด้อ
ส่วนเลขสูตรของปู่
มือสองมือล่ะ
กับผมจะมาติดตามให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมเอาไปลุ้นไปเสี่ยงซื้อสลากลอตเตอรี่อีกนะครับ
ทำให้แล้วเรียกให้
ครับก็ให้ FC แคปหน้าจอไว้เด้อครับ เน้นๆคู่เดียวครับ94ครับเลขนิมิตฝันปู่ครับ ปู่เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าได้ซื้อรถมาอีกคันหนึ่ง ราคา940,000บ่ปู่
แม่น940,000
940,000ครับบัดนี้ปู่เลยตีคู่นี้ให้เลยครับ
บอกให้กลับไปแน่
ครับกลับไปพร้อมเด้อ FC ก็ได้คันลองคู่เดียวบ่กลับก็ถือว่าดวงของ FC หั่นล่ะครับ <laughs> ครับรัฐบาลไทยเด้อ
ย่านผู้เฒ่านะ ย่านผู้เฒ่าบ่กลับเด้เขาเห็นตัวใดซื้อตัวนั้นเลย
ครับ ครับท้ายคลิปนี้เซียนนาดีก็ขออวยพรให้ FC ทุกผู้ทุกคนเด้อให้มีโชคมีมันให้นำมาเฮ็ดมาสร้างนำปู่เด้อปู่บอก FC มาเฮ็ดมาสร้างซอยเด้อปู่
เน้นโลด เน้นโลด
ให้ FC มาเฮ็ดมาสร้างซอยเด้อปู่เว้าโลด
โอ้ยสวยเด้อโยมเอ้ยใกล้สิแล้วละล่ะดึงไปแน่ลากไปแน่ซอยไปแน่
ครับ
ซอยปูไปแน่บ่มีบ่อนพึ่งบ่อนอาศัยเด้มึง ปัจจบปัจจัยทางใดก็มีแต่ขอน้ำโยมนี่ล่ะโยมมาให้สร้างก็ได้สร้างบ่ได้สร้างก็นั่งโจโคอยู่ได้เนี่ย
ยัง
มันอยากนั่งแล้วเนี่ย
แม่นปู่ก็อยากแล้วอยากนั่นครับเพราะมันก็
งานน่ะ พอเงินเฮาก็บ่มีปานใด
บ่มีครับ
ปัจจัยก็เฮาก็อยากนั่ง
เบิด พอปู่ก็เดินถือเรียกมา
เลี้ยงสร้างเลี้ยงหลายก็เลี้ยงบ่ได้บาดนี้เฮา
ครับ เพิ่นก็มาสร้างเบิดแล้วปู่ก็ได้บัดนี้ก็รอบนี้ก็หาใหม่
ทำไมอะล่ะ
คัน FC สายบุญมีโชคมีหมันไปในรอบนี้เด้อครับเด้อคู่นี้เน้นๆนี่
นั่นล่ะ นั่นล่ะ เข้าอยู่ดอกสูตรนี่ฮะ
ผมสิให้ที่อยู่ทันทีเลยนะครับโทรมาหาผมก็ได้ครับ
แม่น
0935705677 ครับเบอร์โทร ผมสิเอาหมายเลขบัญชีปู่ให้กับ FC เลยเด้อครับเด้อ ครับเดี๋ยวผมสิเอาเบอร์โทรของผมไว้อยู่ข้างล่างเด้อครับ
เข้าไปตลอดวะคิดว่า
ครับส่วนเบอร์โทรนี่เป็นเบอร์โทรของเซียนนาดีเด้อครับ ถ้าเลขปู่เข้าเด้อครับเด้อ FC โทรมาเบอร์ผมแล้วผมสิเอาหมายเลขบัญชีธนาคาร ปู่ ให้ FC เด้อครับเด้อขอให้โชคๆมันๆไปในรอบนี้นะครับครับสวัสดีครับ